ดวงรายวัน ประจำวันเสาร์ที่ 13 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 ขึ้น 9 ค่ำ เดือน 12 ปีฉลู ตรงกับวันคนพิการแห่งชาติ คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน การทำงานของคุณจะโดดเด่นมาก ยิ่งเป็นงานที่ต้องติดต่อเจรจา ใช้วาทศิลป์ หรือเล่ห์เหลี่ยม คุณจะไม่เป็นรองใคร ซึ่งหากมีคู่หู หรือเพื่อนร่วมงานที่รู้ใจด้วยแล้ว ทุกอย่างจะประสบความสำเร็จราบรื่นเป็นอย่างดี วันนี้อาจได้พบกับคู่ค้า หรือเพื่อนร่วมงานที่จะช่วยเหลือกันและกันอย่างจริงใจ สัมพันธ์ยาวนานไปในอนาคต การเงิน การเงินชักหน้าไม่ถึงหลัง คุณกลุ้มใจกับหนี้สินประจำ เพราะเกิดความติดขัด ทำให้การบริหารเงินไม่เป็นไปตามแผน อย่าคิดว่าไม่มีทางออก ควรปรึกษาผู้ใหญ่ หรือรอสักพัก ให้สถานการณ์คลี่คลายไปเอง ความรักและครอบครัว คุณไม่จริงจังกับใครเลย แถมยังหวานเสน่ห์ไปทั่ว และคุณก็ยังมีเสน่ห์มาก จนหลายคนหลงเสน่ห์คุณเข้า แต่คุณก็ยังรักอิสระมากกว่าที่จะผูกมัดกับใครเพียงคนเดียว คนรัก คู่ครอง อย่าหวานเสน่ห์จนเพลินนะคะ เดี๋ยวจะมีปัญหาได้ คุณและคนรักมีเกณฑ์ได้ท่องเที่ยวร่วมกันค่ะ สีมงคล สีดำ สีม่วงเข้ม สีกรมท่า เสริมคนช่วยเหลือ มั่งมีโภคทรัพย์ ธุรกิจสำเร็จ ทิศมงคล ทิศใต้ เสริมกำลังใจที่ดี ความอุดมสมบูรณ์ ได้รับความนิยมยกย่อง เวลามงคล 12:01 น.ถึง 13:30 น.คนเกิดวันจันทร์ การงาน วันนี้ให้ระวังความเจ็บป่วยที่มีสาเหตุมาจากการทำงาน อาจจะเป็นอุบัติเหตุหรือการติดโรคติดต่อมาจากที่ทำงาน ควรป้องกันและระมัดระวังให้ดี วันนี้ไม่เหมาะกับการเปิดกิจการใหม่ การเจรจาต่อรองหรือร่วมลงทุน เพราะมีเกณฑ์ที่คุณจะเสียเปรียบ ถูกหักหลัง และถูกโกงสูง การเงิน ระวังจะล้มป่วยจากความเครียดในเรื่องการเงิน ทั้งยังจะต้องเสียเงินก้อนใหญ่จากการเข้ารับการรักษาพยาบาลในครั้งนี้ ระวังการถูกเอาเปรียบ ฉ้อโกง ถูกหักคอทางการเงิน หากเล่นแชร์อยู่ก็มีเกณฑ์จะโดนโกง การเสี่ยงต่างๆวันนี้ให้งดไว้ก่อนค่ะ ความรักและครอบครัว คุณจะเหนื่อยหน่ายปวดหัวจากความสุขสนของบุตรหรือบริวารในครอบครัว ซึ่งคุณต้องคอยตามแก้ปัญหา มีเกณฑ์ที่คนรักคู่ครองจะต้องห่างเหินกันไปจากเหตุผลบางอย่าง คนโสด คุณเอาแต่ใจตัวเองเหมือนเด็กๆ จนผู้อื่นระอา ต้องลดลงมาหน่อยจึงจะดีค่ะ คำแนะนำสำหรับคนเกิดวันจันทร์ในวันนี้ วันนี้คุณต้องระวังอารมณ์ที่ร้อนระอุของคุณให้มาก จะหัวเสียง่าย แถมยังมีสถานการณ์เข้ามาเร่งเร้าให้คุณควบคุมอารมณ์ได้ยาก วันนี้จึงควรต้องระลึกไว้ว่า อย่าเพิ่งพูดหรือตัดสินใจใดโดยไม่ไตร่ตรองก่อนเด็ดขาด ให้ทำสมาธิ เจริญสติ และพักผ่อนให้เพียงพอ และสถานการณ์ที่รู้สึกแย่ ก็ให้เดินหนีซะ จะได้ไม่ต้องเกิดปัญหาค่ะ สีมงคล สีเทา สีบลอนด์ สีควันบุรี เสริมความเข้มแข็ง ความมุ่งมั่นพยายาม การงานประสบความสำเร็จโดยง่าย ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมสิริมงคลในการทำการต่างๆ เพิ่มกำลังใจและความนิยมยกย่องจากคนทั่วไป เวลามงคล 7:31 น.ถึง 9 น.คนเกิดวันอังคาร การงาน งานที่คุณต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวในวันนี้ อาจจะเป็นงานแต่งงานหรืองานมั่นหมาย ต้องเข้าไปเป็นธุระ หรืออาจจะเป็นงานของคุณซะเอง ส่วนการงานโดยทั่วไปดำเนินไปได้ด้วยความราบรื่นดีค่ะ การเงิน การค้าขายที่ติดต่อกับต่างประเทศ หรือเป็นการค้าขนาดใหญ่ ยิ่งเกี่ยวกับพืชผลเกษตรกรรม หรือการท่องเที่ยวเดินทาง ทั้งในและต่างประเทศ จะยิ่งทำเงินให้ได้มากเป็นกอบเป็นกำ วันนี้เงินทองคล่องมือ หาเงินได้มาก ใช้จ่ายใดก็มีผลประโยชน์เป็นกำไรกลับมา ความรักและครอบครัว รักไม่เป็นไปดังใจหวัง จะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันรุนแรง ถึงขั้นลงไม้ลงมือ หากไม่ยับยั้งชั่งใจ จะเกิดเป็นคดีความ และยากที่จะกลับมาสานรอยร้าวได้ ขอให้ใจเย็นๆนะคะ วันนี้หลีกเลี่ยงการมีปากเสียง แม้เรื่องเล็กน้อย เพราะมีเกณฑ์ที่จะบานปลายใหญ่โตได้ สีมงคล สีม่วง สีชมพู เสริมความสุขในชีวิตครอบครัว บริวารเชื่อฟัง ราบรื่นในการบริหารงานบุคคล ทิศมงคล ทิศใต้ ส่งเสริมความนับถือ น่าเลื่อมใส สุขภาพ และชื่อเสียงอันดีในสังคม เวลามงคล 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน ความสำเร็จจะมาเยือนคุณ สิ่งที่เคยต่อสู้อุตสาหะมาจะส่งผลในวันนี้ มีเกณฑ์ได้รับรางวัล ชื่อเสียง หรือผลประโยชน์จากงานเพิ่มมากขึ้น งานที่ว่ายาก วันนี้จะเป็นวันที่ราบรื่น และทำงานยากๆนั้นให้สำเร็จได้อย่างง่ายดาย การเงิน การเงินของคุณมีเข้ามาไม่ขาดมือ หาเงินง่าย ทำงานไม่หนัก แต่ก็มีรายได้ดี คุณฉลาดในการหาเงิน วันนี้ไม่ลำบากในเรื่องการเงิน สบายๆค่ะ ความรักและครอบครัว คู่รักที่คบกันมานาน ความรักของคุณไม่โรแมนติกหวานแหววเหมือนช่วงแรก แต่กลับมีความอบอุ่น มั่นคงมากขึ้น คนโสดจะพบกับคนที่มีฐานะทางการเงินที่สูงกว่าเข้ามาสนใจ สีมงคล สีเขียว เสริมบริวารรักใคร่ ว่านอนสอนง่าย และความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัว ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมความน่าเลื่อมใส สมองปลอดโปร่งแจ่มใส สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง และความร่าเริงใจ เวลามงคล 9:01 น.ถึง 10:30 น.คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน คุณจะได้งานอย่างฟลุกๆ มีผลดีเกิดกับงานอย่างพลิกความคาดหมาย แต่นั่นเพราะถึงเวลาที่ความอุตสาหะของคุณจะส่งผลแล้ว ให้ใช้โอกาสนี้อย่างเต็มที่ บางคนจะได้งานตามที่หวัง ได้รับข่าวดีเรื่องงาน โชคทางการงานดีมากค่ะ การเงิน วันนี้อาจต้องเหนื่อยหนักกับเรื่องการเงินสักหน่อย ระวังจะถูกหยิบยืม หรือถูกหักคอในเรื่องเงินทองอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ วันนี้จะขอให้ใครช่วยเหลือก็คงต้องผิดหวัง เงินที่เข้ามาก็ไม่พอกับค่าใช้จ่าย ค้าขายก็มีสิทธิ์ต้องขายอย่างขาดทุน งานรับจ้างมักจะไม่ได้ค่าจ้างสมค่าแรง ความรักและครอบครัว ความรักไม่เป็นไปดังใจหวัง สิ่งที่คาดหวังไว้กลายเป็นการหวังสูงจนเกินไป จะผิดหวังอย่างเจ็บใจ ซึ่งจะมีผลต่อเนื่องให้คุณซึมเศร้าไปอีกนาน แนะนำให้อย่าคาดหวังสูงจนเกินไปนะคะ วันนี้ให้ระวังการล้มป่วยจากความเครียด ตรอมใจของตนเองหรือคนในครอบครัวไว้ด้วยค่ะ สีมงคล สีชมพู สีม่วง เสริมความเข้าใจ ความเมตตา มิตรภาพ ความรัก และความช่วยเหลืออุปถัมภ์ ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมโชคด้านการเงิน การเพิ่มมูลค่าของสินทรัพย์ และลาภลอย เวลามงคล 15:01 น.ถึง 16:30 น.คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน วันนี้คุณเอาอยู่ในทุกปัญหา งานทุกอย่างถึงแม้จะยากเย็น แต่คุณก็จะสามารถแสดงฝีมือได้อย่างน่าทึ่ง คุณฉลาดในการจัดการงานในทุกแขนง งานที่ต้องเสี่ยง โดดเด่น และสร้างชื่อเสียงให้กับคุณเป็นอย่างมากในวันนี้ การเงิน หนี้เก่าที่คุณคิดว่าเป็นหนี้ศูนย์จะได้รับการชำระคืนแบบคาดไม่ถึง ผลงานเดิมๆที่คุณเคยสร้างสรรค์ไว้จะทำเงินให้กับคุณได้มากเป็นพิเศษ การค้าขายของสวยงามและราคาแพงจะโดดเด่นในการสร้างรายได้เป็นอย่างมากในวันนี้ ความรักและครอบครัว วันนี้มีเกณฑ์จะได้พบเพื่อนใหม่ที่มีสิทธิ์จะสานสัมพันธ์ให้มากกว่าความเป็นเพื่อนได้ อาจจะได้พบกันในระหว่างการท่องเที่ยว งานรื่นเริง งานประชุม ส่วนคนมีคู่ ความรักมีความสุข หากกำลังงอนกัน วันนี้ก็เป็นวันที่เหมาะกับการขอคืนดี จะมีความเข้าใจกันได้มากขึ้น สีมงคล สีเทา สีบลอนด์ สีควันบุรี เสริมสุขภาพกายแข็งแรง สุขภาพจิตแจ่มใสสดชื่น ได้รับความเมตตา มีเสน่ห์ต่อผู้พบเห็น ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมอำนาจอิทธิพลในการงาน ความเชื่อฟังจากบริวาร และชัยชนะ เวลามงคล 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันศุกร์ การงาน คุณมีเกณฑ์ได้เปิดกิจการใหม่ ได้ทำงานใหม่ๆที่แตกต่างจากเดิม หรือต้องย้ายงาน ปรับเปลี่ยนเพื่อให้งานเดินหน้าไปได้ มีแนวโน้มที่ดีในงานที่ทำอยู่ หากคุณกระตือรือร้นดี ความก้าวหน้าและผลสำเร็จก็รอคุณอยู่อย่างไม่ไกลเกินเอื้อม การเงิน คนที่ทำงานประจำหรือรับจ้างทั่วไป มีเกณฑ์ได้รับการปรับเพิ่มเงินเดือน ค่าจ้าง หรือได้เริ่มงานใหม่ที่รายได้สูงขึ้น วันนี้หาเงินง่ายขึ้น แต่ก็ให้ระวังการใช้จ่ายส่วนตัวในเรื่องไม่จำเป็น อย่าเพิ่งชะล่าใจในเรื่องการเงินนะคะ ความรักและครอบครัว คุณรู้สึกยุ่งยากใจกับเรื่องรักและเรื่องในครอบครัว จะมีความขัดแย้งไม่ลงรอยกันในการแสดงความคิดเห็น หรือการตัดสินใจที่สำคัญ คุณต้องใช้สติและความรักที่มีต่อกันในการพิจารณาใคร่ครวญปัญหาให้ดี คนโสด วันนี้ไม่เหมาะกับการตัดสินใจทุ่มเทให้กับใคร สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมความเมตตา คนอุปถัมภ์ช่วยเหลือ การงานประสบความสำเร็จ ทิศมงคล ทิศตะวันออก เสริมอำนาจ วาสนา บารมี มีคนเคารพยำเกรง เวลามงคล 16:31 น.ถึง 18 น.คนเกิดวันเสาร์ การงาน ความมุทะลุดุดันในการทำงานของคุณจะเด่นชัดจนเกินไป ทำให้เกิดความบาดหมาง หรือปีนเกลียวกันได้ง่าย ให้ระมัดระวังอารมณ์ของตนเองและผู้อื่น อย่าเพิ่มความร้อนรุ่มเข้าไปในสถานการณ์ ถึงคุณจะพร้อมลุย แต่หากแรงไปก็มักจะไม่เกิดผลดีกับงานของคุณ การเงิน คุณเหนื่อยใจกับหนี้สินที่มีอยู่ ต้องคอยหลบหน้าเจ้าหนี้ เพราะยังไม่สามารถหมุนเงินมาจ่ายได้ทัน คุณรู้สึกน้อยใจในโชควาสนา อยากจะถูกรางวัล หรือมีคนคอยช่วยเหลือทางการเงินบ้าง แต่ก็เหมือนหัวเดียวกระเทียมลีบ อย่าเพิ่งวิตกจนเกินไปนะคะ การเงินของคุณจะค่อยๆดีขึ้นค่ะ ความรักและครอบครัว คุณตัดสินใจยาก หรือคิดนานในเรื่องการใช้ชีวิตคู่ ใจหนึ่งก็อยากจะแต่ง แต่อีกใจก็ไม่อยาก ทำให้คนรักของคุณต้องรอเกอส่วนคนโสด คุณไม่ค่อยสนใจรักระหว่างเพศ เพราะพบความสุขที่มากกว่าความสุขในเนื้อหนัง บางคนถึงขั้นตัดสินใจอยู่เป็นโสด สีมงคล สีชมพู สีม่วง เสริมเมตตา มิตรภาพ ความรัก และการสนับสนุนที่ดีจากผู้ใหญ่ ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมความร่ำรวยมั่งคั่ง เงินทองไหลมาเทมา เวลามงคล 10:31 น.ถึง 12 น.ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ